สายด่วนเลย
เอ่อลงถึงกองฉลาก
นี่
โอ้สองตัว
บ่มีแพง
โอ้ปาโต
อ่าแค่นี้
แค่นี้เอาเป็นจังไง
สวัสดีครับพี่น้อง
เอา
อ่า
สวัสดี
ญาติสายธรรมทุกคนสายแนวทาง
อืม ครับ
เออผิดถูกมันก็ยังว่านะเนาะ
อืม อ่า
สิบสี่นี่มากมาก
อ่ะก็ที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
อ่ะทั้งสองห้าด้วย
อ้าว
แล้วก็สองเจ็ดด้วย
สองเจ็ดด้วย
<laughs>
ยายมาบอก
อืม
ย่าย่ามาบอกให้ว่า
อืม โอ้แต่ไม่ได้ตามบ่พ่อ
ฮะ
จะตามอีกไหมล่ะวันนี้งวดนี้นี่
ว่า
ฮะ
ที่จะตามอย่าตามแท้ๆเลยล่ะ
ฮะ
สี่หนึ่งยังบ่ทิ้งเลย
โอ้
อืม
ตัวนี้
แต่แนวใหม่เข้ามากลัวว่าปูว่าอย่างนี้ว่ามันมาให้ก่อน
ฮะ
มันเลยไปข้ามงวดนะกลัวมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
โอ้ครับ
เป็นอย่างนั้นซะก็เลยว่า รอบนี้มันคงจะมาละ
อ่ะ
หนึ่งสอง
อืม มา
หนึ่งสี่
เออหนึ่งสี่
อ่าแต่ว่าฝันแปลกๆเนอะ
เอาฝัน
ได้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 ไก่เขาเขาทำเรียบร้อยแล้วนะ
อื
โยนให้มาตัวหนึ่ง
ม อ่ะเขาอ่ายังกันล่ะเชือดให้แล้ว
อ่าเชือดให้ถอนขนอะไรเรียบร้อยเลย
ถอนขนอะไรให้เรียบร้อย อ่ะ
เอาไก่ให้มาตัวหนึ่ง
โอ้ถอนถอนขนถอนอะไรพร้อมทำอาหารเรียบร้อยเลย
ใช่
อ่า โอ้พร้อมปรุง
เออพร้อมที่จะให้ลงครัวจัดการปรุงแต่งได้เลย
อ่ะ โอ้
ก็รับอยู่ละไก่ตัวนั้น
ได้มาแล้ว
ได้แล้ว
โอ้เลขกันจะว่าเขาแล้ววะพ่อ
ก็ยังว่าแต่เมื่อวันพระที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อ่ะอืม
เราจะสังหรณ์ใจเรื่องเลขตัวเก่าแล้วก็สังหรณ์สี่สี่หนึ่งหรือสิบสี่นี่นะ
อ่ะ อ่าอ่า
อืม
เผื่อยังค้างคาใจ
สิบสี่หรือสี่หนึ่งก็ตัวเดียวก็คือเก่าละ
อ่าอย่าเผื่อค้างคาใจสิ
โอ้คาใจข้างละ
โอ
อัน้นี้จะขออัญเชิญนะ
หืม
อ่าปู่พญายม
ครับ
อ่าปู่พญายมทั้งหก
อื
ปู่เวททั้งเก้า
ม โอ้
ทางเส้นนี้เข้าถึงกรุงเทพ
ครับ
อ๋อทางเส้นนี้ไปถึงกรุงเทพไปถึงกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนู่นนะ
โอ้ โอ้
อืม
อ่า
เอากลางทางเลย
เฮ้
ขอให้ปู่เวท
ว่า เอาอย่างนั้นเลยบอกพ่อ
ปู่เวทนะ อันนี้แท้เลย
เฮ้ ของแท้เลยเหรอ
อ่า
โอ้
เห็นบ่ด้อนี่
โอ้โถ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 
อ่าของแท้เลย
ป้าโถ
อ่านี่
โอ้
ของปู่เวทนะ
เอา
ของปู่เวท
เอาพี่น้อง ใส่กลางหนทางเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้
มีที่นี่ที่เดียว
เออ หู หู สามตัว โอ้
อันนี้ของแท้เลย
โอ้โห ของแท้เลยพี่น้อง
อ่า
เขียนใส่ทางถนนเลย
อืม
ปาดโถ
ถ้าตัวนี้เบิ่งบ่คักนี่มันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้
เฮ้ เออ
อืม หมดเลยบัน อันนี้ศูนย์นะนี่
หือ เอา เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
โอ้ยหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้
สายด่วนเลย
เอ่อลงถึงกองฉลาก
นี่
โอ้สองตัว
บ่มีแพง
โอ้ ปาดโต
แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้แหละ ที่แน่ๆก็คือตัวนี้
โอ้ ฮะ
วงกลมก็จะไม่ได้
อ่ะ โอ้ เอาพี่น้องเด้อ
เห็นปะเนาะ
หก สามเก้า แล้วก็
ก็เก้าหกก็อยู่ป้ายทะเบียนนั่นน่ะ
โอ้ ฮะ โอ้โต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 
เห็นปะเนาะ
เห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่
ขอปู่เวส
นะ
อ่า ปู่เวสสุวรรณทั้งเก้าตน
อืม
ขอ ปู่ พญายม
อืม อืม
นำไปถึงโน่นนะกองสลากกินแบ่งนั่นนี่ฝากถนนหนทางนี่แนวทางนี่
อ่า อ่า ฝากพุ่มเก่า
แล้วก็ ให้พี่น้องถูกกัน
อ่ะ
ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ถนนเส้นนี้ไปถึงหน้าบ้านใคร
เออ
อ่าเลขตัวนี้ก็ต้องไปด้วย
ผู้นั้นก็ได้โชค อ่า
อ่า
ถ้าใครอยากอยากเห็นเลขก็ให้เข้ามาถนนสายคำเลาะ
อ่า
เออ คำเลาะชัยวาน
โอ้ เขียนใส่ปากทางไว้เลย
อ่าคำบอน อ่า
เขียนใส่ทางเขาว่างจองหลอกพี่น้อง
เออ
ใครที่เคยมาเนาะดังฟ้าปีนมาหลายอ่า เป็นปีแล้วเนาะ ครบรอบปี
ในอดีตก็บอกว่าแห่จากโรงงานน้ำตาลถึง
โอ้
ไหนถึงศรีธาตุ
อ่ะ โอ้โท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 
ก็ออกอันนี้ ประกาศถนนหนทางเป็นเกณฑ์เลย
อ่ะ
ผู้ใดผ่านมาก็ให้มีโชค
โอ้ใครมาผ่านมาเห็น
อ่า
หรือว่าเส้นนี้ไปถึงหน้าบ้านใครก็ให้มีโชค
มีโชคมีลาภ
โอ้ เอาพี่น้องเนาะนี่แหละนอนหลับให้ได้เงินปืน อ่า นอนตื่นให้ได้เงินแสนเพิ่นว่า
มหาเฮงก็ว่าครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย โอ้ผุนไปแล้วรถคันนี้ก็อะไร อ่านำไปแล้วพี่น้อง โอ้โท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  ปาดตัว
อันนี้แบ่งปันหมดนี่แบ่งปันไปเลย
อ่ะ อืมนั่น
ปันไปเลยบอกเลือกว่ารถ
อ่า
รถไถรถมอเตอร์ไซค์รถไถ
อ่า
รถขนมันก็แล้วแต่
อ่า
อืม
ใคร
ถ้าถูกสามศูนย์ตัวนี้
มอง เฮ้อ
ดีกว่าขายมัน
<laughs> โอ้ บ่ต้องขุดมันขายเลย
บ่ต้องขุดมันเน่าขาย
เออ โอ้
สามศูนย์
เออ
เดี๋ยวนี้มาเนี่ยมันใหม่โพดสามศูนย์
โอ
ตั้วเก่าก็อย่าทิ้งสี่หนึ่งนั่น
อืม
เคยบอกเขียนลงละ
อ่ะ
เพราะมันเป็นชุดเก่า
ชุดเก่าแต่ว่าต้องตาม
ต้องตามตัวเดียวนี่แน่สี่ศูนย์
อ่า ครับผม
โอ้สี่หนึ่ง
อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ่า บอกกลับแล้วเอาสี่หนึ่งนั่นแหละ
เออ อ่า
พอปู่มักยังไงมันต้องบ่มีกลับ
โอ้
มีสี่คือเก่า
ครับ
อันนี้มาใหม่รอบใหม่
อืม อ่า
อ่า
รอบไม่พี่น้องเขียนใส่อ่า กลางถนนเลย ไปถนนเส้นนี้ไปได้หมดทุก ภูมิภาคพี่น้อง
ทั่วประเทศไทย
เชื่อมโยงกันเลยพี่น้อง อ่า
ให้เฝ้าเข้าเบิงเนอะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์ไป
โอ้
ให้กำลังใจ งามบ่งามก็จัดหน่อยหนึ่ง
ปะโทปะโท อ่า
หาซื้อรัฐบาลไว้เลยนี่สามศูนย์นี่
อืม ปะโท
เที่ยวก่อนปู่ก็เก็บหนึ่งสี่ว่ามันจะมาแล้วก็ยังสองสี่ซะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้สามศูนย์
นี่ โอ้
เออ
อืมบอกได้คำเดียวว่าสามศูนย์พี่น้อง
อ่า
อ่าเนาะ แล้วก็สามตัว ตัวเดียวกันนี่เลยพี่น้องหกสามเก้าสามหกสามเก้า
สามเก้า เออ
อ่าอยู่ในนั้น
เขียนยังไงก็ได้
ครับผม อ่า
คือว่าหกสามนั่นนะมันบอกคักเลยเอาเก้าใส่ให้นำ
เออ
อืม
โอ้
จะเอาสามหกหกสามสามหกหกสามก็ได้
อ
อ่า
ืม
มันบอกคักเลยเก้ากับหกตัวเดียวกันอ่า
เออ โอ้ กลับหัวให้ด้วยเลย
กับพร้อม
อืม โอ้โทษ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 พี่น้องโพดแล้วโพดแล้ว อ่าโพดแล้วงวดนี้
ถ้ามาหาถนนหนทางลาดยางเมื่อไหร่ดังเมื่อนั้น
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเนาะ
อ่า
อย่าพลาดครับผมสำหรับแนวทางปู่ฤาษี งวดนี้ อ่าเนาะเพื่อได้โชคได้หมาน้ำกัน เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางปู่ฤาษีครับผม อ่า อ่าผู้ใดไปไพ่มากก็จะได้เห็นกัน อ่าโอ้ผล
รถผ่านไปนี่
เออ
ถูกเลขทุกคน
โอ้ เออ เออ เอาเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ครับผม
ต่อไปจะให้มหาเฮงนี่ ทำป้ายไว้เหมือนกับซื้อมันนี่
เออ โอ้
ปักไว้ตรงนี้เลยไปกรุงเทพแล้วเดี๋ยวนี้
เอาพี่ละ ฮะ
จะเข้าไปเฝ้าอยู่ที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกละ
อ่ะ โอ้เอาพี่น้องเนาะเขียนให้แล้วตัวเดียวกับ ตัวที่ปู่เขียนอยู่กลางถนนได้พี่น้องเด้อ เนาะ อ่า
อันนั้นเขียนเองอันนี้มหาเฮงลอกมา
อ่าครับผมเนาะ
มันจะยกถนนไปหมดเลย
<laughs> เอา หกสามเก้า แล้วก็สามศูนย์ปู่ให้วงกลมเลย เนาะสามศูนย์ได้พี่น้องเด้อ ตัวเดิมตัวเก่าก็
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง อ่าหยิบจับไปพี่น้องหยิบจับ
แต่บ่ได้ประกันแต่ห้ามกลับ
เฮ้
บ่ได้ประกันแต่ห้ามกลับมันจะมาตามนี่เลย
โอ้มันจะมาตรงๆเลย
จะมาตามอย่างนี้เลย
โอ้
เอาเลขปูเคยกลับบอกมาตั้งแต่เข้าพรรษาหรือก่อนเข้าพรรษา
โอ้ยังครับผมเก้าสองก็เก้าสอง
เออ
อ่าห้าสองก็ห้าสอง
เออ
โอ้ เออ
สองเจ็ดมันออกสองหก
อ่า
หนึ่งสี่เห็นไหมนะ
อ่าออกสองสี่
อ่า ออกสองสี่ประกันเลยอันนี้ก็ประกันเลย
โอ้ เอา อ่า
ประกันสามศูนย์
โอ้
เพราะว่าชุดนี้มามาใหม่
อืม
อันนั้นชุดเดิม
ครับผม
แต่ชุดเดิมถ้ามันจะมาก็สี่หนึ่งตัวนี้นะ
อ่า ถ้ายังหลงเหลือ
ถ้ายังหลงเหลือ
<laughs>
เพื่อว่าปู่ไปรับ
เออ
แซงคิวญาติเขาอะนะ
โอ้
แม่บอกตอนนั้นว่าโอ้ยเอามาไว้แล้วอยากจะบอกต่ออยู่
เออเออใช่ครับ อืมใช่ครับ
เออ นี่แหละเลยมา
อืม
โอ้ทำไมบอกอย่างนั้นเนาะ
อืม โอ้
แต่ต่อไปข้างหน้านี่ มันจะได้ก่อนเลขก่อนเลขจะออกเบิ่งเนี่ยปู่จะมาแจ้งข่าวอีกละบัดนี้
โอ้
แม่บอกสังเกตเบิ่งที่ว่าที่ว่าอยากบอกนะ
ครับผม อืม
ถ้าบอกถ้าบอกเกรงใจ ขาใหญ่เขาโอ้ยบอกไปแล้ว
อ่า <laughs> บอกก่อนเลขออกด้วย
เออ เออ
เออโอ
มันหมายความว่าสี่หนึ่งนี่มันจะมาก่อนใช่
้ อ่า
ถ้า บอกออกสามศูนย์หรือออกสามศูนย์สี่หนึ่งนี่ก็เป็นของเราคือเก่า
โอ้ เอา
เออ
ตามนั่นละพี่น้องเนาะ
เออ
เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่ราคาคุยอันนี้เป็นราคาถูก
ครับผม
อ่า
เอาลูกศิษย์ลูกหาปู่ฤาษีฟังด่วนได้พี่น้องเด้อ เห็นอยู่ไหนรีบเก็บด่วนครับผมเนาะ
จะอยู่อำเภอไหนก็แล้วแต่บ่สามารถอ่านได้หมดเนาะ
อ่า เออ
เออบนทั่วฟ้าเมืองไทยละ
เออ งวดที่หนึ่งสิงหาเด้อพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งสิงหา
อย่าหลง
อ่าเนาะเพื่อได้โชคได้หมานไงน้ำกันพี่น้องเนาะ อ่า ของปู่ฤาษีวางจอกหลอกพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามหาเฮงก็อยากให้พี่น้องถูก
อ่า
อ่า
ให้ถูกน้ำคือกันพี่น้อง
แต่พี่น้องก็ช่วยกันปั่นแน่ <laughs> กดไลค์กดแชร์ต่อไป
<laughs> อ่า
ช่วยกันปลูกกันนะ
อ่า
อ่าบาทนี้เลขนี้มันจะไปถึงกองสลากกินแบ่งเนื้อสามสิบนี่ไปถึงแล้วนี่
อืม โอ้
ตั้งแต่ได้มาว่าปูว่าจะนำไปแล้วจะนำเข้าไป้
โอ
เข้าคิวไว้
ครับผม
อ่า
อืม เอาสั้นๆนะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ขอบคุณแนวทางปู่ฤาษีครับผมเนาะขอ
ไปทางไหนก็ให้โชคให้หมาเนื้อบาทนี่ถนนหนทางเส้นนี้ให้เป็นเศรษฐีกัน
อืมอืม อืม
ทุกผู้ทุกคนโดกรถ
อ๋อ เอาเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับ